คลิปนี้ครับผมจะมาแจกสูตรลับแท่งเทียนทำเงินที่ผมใช้ทำกำไรหลักหมื่นต่อวันในตลาด Binary Option มาแล้วครับถ้าเพื่อนๆเจอกราฟแบบนี้เมื่อไหร่เนี่ยสามารถทำกำไรได้ทันทีใครดูคลิปนี้จบนะครับสามารถเอาสูตรนี้ไปใช้เทรดทำกำไรได้ทุกวันเลยครับ ผมจะเปิดบันทึกการเทรดจริงที่ผมเก็บบันทึกเอาไว้ดูทบทวนส่วนตัวให้เพื่อนๆเนี่ยได้มาเรียนรู้กันในวันนี้นะครับและนี่ครับก็คือสูตรลับแท่งเทียนทำเงินของผมเองผมได้ตั้งชื่อให้มันว่าเล็กใหญ่ทำเงินครับอย่างในตัวอย่างนี้ครับเพื่อนๆจะเห็นว่าครับจังหวะนี้ผมกดขึ้นนะครับแล้วผมก็ทำกำไรได้ในไม้ที่1บวกมาที่ 2,617 บาทนะครับภายใน1นาทีเลยเล็กใหญ่ทำเงินมันอยู่ตรงนี้เลยครับเพื่อนๆจุดสังเกตข้อที่1นะครับแท่งแรกเนี่ยยิ่งเป็นแท่งเทียนที่เล็กยิ่งดีนะครับเพื่อนๆส่วนข้อที่2ครับแท่งต่อไปครับยิ่งเป็นแท่งที่ใหญ่จะยิ่งดีมากๆเพราะเป็นตัวบ่งบอกว่าแท่งต่อไปเนี่ยจะมีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นไปต่อสูงมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ pattern มันง่ายแค่นี้เลยครับแค่เราเนี่ยต้องหาจังหวะแบบนี้ให้เจอเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าก่อนหน้านี้